ขั้วตับหมู สวัสดีครับ หมูสีแดง Channel มาอีกหนึ่งเมนูนะครับ วันนี้เรามี ขั้วตับหมู หลายท่านคงจะไม่รู้จักนะครับ ในหมูตัวหนึ่งก็จะมีปอดมีตับมีอะไรกันแล้วแต่ขั้วตับหมูก็จะเป็นชิ้นๆไม่ใหญ่ไม่โตเท่าไหร่นะครับผมกิโลนึงก็ แพงดีเหมือนกัน อันนี้เราเอาไปต้มก่อนนะ บางคนก็เอาไปทำ ตุ๋น นะครับเป็นขั้วตับหมูตุ๋น ใส่ในก๋วยเตี๋ยวมั่ง จิ้มน้ำจิ้มมั่ง แต่วันนี้ เราจะมาทำให้เหมือนชาวบ้านเขาหน่อย ขั้วตับหมูผัดกะเพรา แหม ฟังแล้วดูดีไหมครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ล้างด้วยน้ำส้มสายชูก่อนนะครับให้มันหายคาวของมันนะ น้ำส้มสายชูกับเกลือ ล้างเขาเข้าไปนะครับ พอล้างเสร็จเรียบร้อยก็มาล้างน้ำให้สะอาด เสร็จแล้วเราต้องไปต้มกันนะครับโอ้โหต้มนี่สองชั่วโมงได้มั้งแต่ถ้าใครมีหม้อ แรงดันสูงก็ จะล่นระยะเวลาลงไปหน่อย เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูวัตถุดิบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ ขั้วตับหมูนะครับเดี๋ยวต้องไปหั่นนะฮะต้มแล้ว เคี่ยวอย่างน้อย2 ชั่วโมงนะครับ สังเกตได้ว่าอย่างหนึ่งผมจะไม่เลาะหนังมะพืดออกครับเพราะหนังมะพืดเนี่ยอร่อยกรึบๆดีครับ ใช้ได้ แล้วก็จะมีครับ พริกกระเทียมเดี๋ยวเราจะไปตำนะผมไม่ชอบทุบผมเอาตำเลย แล้วก็ใบกะเพรา เด็ดไปเลยนะครับ ก็จะมีน้ำซุปที่จะต้มหมูเนี่ยครับเอามา ช่วยเขาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ปรุงรสก็จะมีตัดหวานด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำปลานะครับ และซีอิ๊วดำหวานสักหน่อยหนึ่งนะครับให้มันเป็นสีสันสวยงามหน่อย แล้วก็ใส่ผง ปรุงรสนะครับ วันนี้ใช้รสดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการทำเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาหั่นขั้วตับหมูชิ้นแบบใหญ่ๆหน่อยครับ เนี่ยประมาณชิ้นนี้เลย นี่ครับ มันนุ่มแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม หั่นประมาณนี้นะฮะ เนี่ยชิ้นประมาณนี้ กำลังพอดีพอดีคำนะครับ มีผังผืดหน่อยโอ้อร่อยครับ ไปตัดมันทิ้งก็เสียดายเปล่า นะเดี๋ยวผมจะหั่นให้เสร็จก่อน โอเคครับหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาตำ กระเทียมกับพริกกันดีกว่า ตำพริกกับกระเทียมกันดีกว่าครับ วันนี้เราต้องการเผ็ดๆหน่อยก็ใส่พริกเยอะๆหน่อยนะครับ อันดับแรกใส่ไป จัดจ้านหน่อย ตำพริกก่อน ตำให้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับมันจะเข้าเนื้อดีนะฮะ ตำไปก่อน โอเคครับพริกเริ่มละเอียดได้ที่นะครับ ก็ตามด้วยกระเทียมใส่ลงไปเยอะๆ ตำไป นี่ครับตำให้เขาละเอียดสักหน่อยจะเข้าเนื้อดี แต่แบบไม่ต้องละเอียดมากนะเอาแค่พอ ระหว่างหยาบกับละเอียดอะ พูดแล้วก็ยังงงเองแหละครับหยาบกับละเอียด โอเคได้ที่แล้ว ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันไปพอสมควร พอแล้วครับ คอยให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะ การผัดพริกกะเพราอ่ะ ถ้าผัดไม่ให้ฉุนเขาจะต้องเอาเนื้อสัตว์ไปผัดก่อนใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราอยู่ในบ้านเราเราก็ต้อง ผัด พริกกับกระเทียมก่อนเพื่อความหอมของมัน มันจะดีกว่านะครับโบราณเขาก็ทำอย่างนี้มาตลอด แต่เวลาพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาขายตามชุมชน เขาต้องเอาเนื้อสัตว์ไปผัดก่อนเพราะไม่อยากให้ฉุน รอบข้างนะครับ โอเคครับตอนนี้ น้ำมันร้อนใช้ได้แล้วนะ ใส่ไปเลยครับพริกกะเพรา วันนี้จะออกรสชาติจัดๆหน่อยนะครับ ผัดให้หอมๆกันนะ ระหว่างการถ่ายทำก็ มีจาม มีไอบ้าง เรื่องปกติครับ หมูซีเรชนอลเราบ่อยครั้ง กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว โอเคนะครับตอนนี้กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วครับ เริ่มสุกแล้ว ตามด้วยขั้วตับหมูของเราเลยครับ น้ำซุปครับที่เราต้มหมูไว้ครับช่วยเขาหน่อย ว ใส่ผงปรุงรสไปก่อนนะครับ เอาแค่พอสมควรนะครับ ตามด้วย ซอสปรุงรสนะครับ หอมหอม ซอส หอยนางรมนะครับ นัวๆ มันจะมีความมันๆขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายสักหน่อย ไม่ออกสิ เขียนนะครับ ปึ๊บพอครับ เดี๋ยวเราผัดไปก่อนนะค่อยใส่น้ำปลาทีหลัง เพิ่มสีสันให้เขาหน่อยครับด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ มันจะดูเหมือน ผัดกะเพราเนื้อนะครับ นะท่านผู้ชม คิดเหมือนผมไหมเหมือนกับผัดกะเพราเนื้อ สีสันสวยงามนะครับ ผมขอ ชิมกันนะครับ รสชาติดีครับ น้ำปลานะครับดีๆสักหน่อยครับ ตามด้วยใบกะเพราเลยนะครับใส่ลงไป ง่ายๆครับ ใครก็ทำได้ครับ ผัดกะเพราคือผัดกะเพรานะฮะไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะแยะ ไม่ต้องไปใส่ถั่วฝักยาวไม่ต้องไปใส่อะไร ไม่ใช่อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนจัดจานกันเลยเป็นไงครับท่านผู้ชม ขั้วตับหมูผัดกะเพรานะครับวันนี้เราโปะข้าวเลยมีไข่ดาวด้วย น่ารับทานไหมครับ ดูครับ ไงครับสีสัน น่ารับทานดีครับซูมใกล้ๆครับ เดี๋ยวเรามา ชิมกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมครับหอมครับ ผัดกะเพราก็คือผัดกะเพรานะครับอย่าไปใส่อะไรเยอะแยะนักหนานะครับ เราลองชิมดิมันจะเป็นไงบ้าง อ้าวนี่เลยนี่ ติดผังผืดด้วย ข้าวซะหน่อยครับ ข้าวร้อนๆครับ นุ่มครับ เพราะเราเคี่ยวไว้2 ชั่วโมงอย่างน้อยครับ ตรงผังผืดมันจะได้เคี้ยวๆหน่อยนะครับ ชิมตรงกะเพราหน่อยสิ หาย คุณผู้ชมครับ กำลังพอดีพอดี เผ็ดเค็ม ขึ้นอยู่กับท่านนะ ใส่มากก็เผ็ด ใส่น้อยก็ไม่เผ็ดนะครับ เค็มหวานหรือความนัวไงผมว่าทุกท่านทำเป็นหมดนะครับ เอาแค่เป็นไกด์ไลน์เฉยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ตามจนถึงท้ายคลิปนะครับถ้ามีประโยชน์มั่งก็ลองทำตามดูนะ มาทบทวน อีกอย่างหนึ่งผมเห็นเป็นขั้วตับหมูมันก็ คนหนึ่งก็ทำเป็นหมูตุ๋นหมูอะไรเรียบร้อยไม่เอาผมลองมาทำผัดกะเพราดูก็อร่อยดีนะหนุบๆดีมันเหมือน มัน feel เหมือนกินเนื้อเหมือนเนื้อผัดกะเพราอ่ะแต่ว่ามัน เป็นหมูนะฮะ ไปถามแม่ค้าก็ได้บอกขั้วตับหมูส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ว่าจะน้อยมากนะครับ โล100 กว่าบาทมันจะไม่ได้ว่าเท่าไหร่ครับ ถ้าชอบนะครับก็เชิญกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ มีอะไรดีไม่ดีติเตียนกันได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอลาไป ทานขั้วตับหมูกะเพรานะครับวันนี้มีข้าวมีไข่ดาวด้วยไปก่อนแล้วบ๊ายบาย